สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัจจุขู่สู่คนเด้อผู้พ่อคือเก่าคือเดิมพี่น้องวันนี้ก็พาเข้าครัวเนาะช่วงนี้ก็สิพาเฮ็ดอยู่ให้กินแล้วช่วงนี้นะพี่น้อง วันนี้เขาก็สิพาเฮ็ดเมนูก้อยกะปอมใส่มะม่วงกะสอน้อยเนาะ เมนูอาหารตามฤดูเนาะพี่น้อง กระปอมเขาก็ก่อนเขาสิก้อยเขาก็จะทำการ เผาแล้วก็ ถอดเกล็ดออก ส่วนหนังเขาบ่เคยลอกเนาะมีแต่ถอดเกล็ดออก ถอดเกล็ดออกแล้วก็ ทำความสะอาดแล้วก็มาย่าง ย่างแล้วก็ มาฝักพี่น้องนี่ กระป๋อม กะโบลายโตไปได้เนาะก็พอกินอยู่พี่น้องเอ้ย ก็เดินจะไปเผาก่อนเนาะไปไปเบิ่งไปชมขั้นตอนการเห็ดกันเลย อันนี้ก็เป็นมะม่วงมะม่วงกระสอ เอามา สองลูกสามลูก แต่ก็มีผักเนาะพี่น้องแต่ประมาณนี้แหละอย่ามันพอก็เลยเอาม่วงตัวนี้มาใส่น้ำ เผาก็จะกี่เท่าเอาเกล็ดมันออกก่อน ไผ่ ลืมเขี่ยนะขี้เท่าหลายๆ ไผ่อยากมอดเลยพี่น้องเอ้ย ไผ่กับชิมอดพอดีแล้ว กระปอมนี่มันจะบกคาวเนาะ แม่ลูกอ่อนแม่นั่นออกไผ่ใหม่หรือว่าอยู่ไผ่นี่กินได้สบายแล้วกระปอมบริพิษกรรมได้พี่น้องเอ้ย สิบข้าวไปได้แล้วก็มันก็สุกง่ายพร้อม ไผ่เฮาก็มอดพอดีเลยเอาถ่านใช่ก่อน ตอนนี้เราก็เผากระปอมแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเขาทำทำการถอดเกล็ดแล้วก็ เอาขี้ออกแล้วก็มาย่างอันนี้ ลูมออกพี่น้องเอ้ย บางคนเพิ่นก็ ลอกหนังเลยเนาะ จะไปคนแขนขาหลุดละ ให้มาอีกเลย ตอนนี้เขาก็ถอดเกล็ดเรียบร้อยแล้วก็จะมาเอาขี้ออกกันด้วยพี่น้องมันนี่ ตอนนี้เขาก็จะมาเอาขี้มันออก ยามเนี่ยเป็นตะกินอยู่เนาะพี่น้อง จังหน่อยเนี่ยคันพ้นตกหลายๆเดือน หกบ่เป็นตะกินแล้วกระปอมก็ได้ ส่วนใหญ่เขาบ่ค่อยกินกันแล้ว อยู่บ้านเฮายามแรงกินอยู่ มันตกมาใส่ดุแล้วก็บ่กินแล้วบัดนี้
มันสิมากินไข่เป็ดได้นี่มันสิมาทอด อันเด็กเอ้าเป็ดเป็นโตแล้วเอ้า ถูกไข่ถูกเกลือใส่เอ้า
<laughs> ประมาณนี้พี่น้อง นี่เนาะ เราจะมาล่างแล้วก็เอา เกลือเอือบใส่อย่างหน่อยให้มันชีมีรสชาติหน่อยเนาะ ตอนนี้เราก็จะมาย่างกะปอมพี่น้องเอ้ย เมนูสุดพิเศษไดโนเสาร์ ย่อโต แข่งคารุดง่ายง่ายนะยิ่งใส่ตู้เย็นแห้งกระเต็ก เละไปเลย แบบมันตายแล้วมันใส่ตู้เย็นให้นะพี่น้อง มันกระเละไปเลยเนาะ แข็งรุดไปแล้ว ตกเสียพายแหละ แล้วก็ให้มันสุกเนาะพี่น้องก้าวมันสุกแล้วเอามาฝัก มันแห้ง เห็นแห้งก็ไม่ได้เลยนี่ รุดบด จะคอยปิ้งไป ก็ว่าตัวใดมันสุกเขาก็ออกก่อนเนาะพี่น้อง โอ้ตกลงท่อ ห้องน้ำนี่แหละ บางคนเพิ่นก็มักบางคนเพิ่นก็บ่มักกินเนาะเมนูก้อยกะปอมนี่ แต่บ้านนอกเฮาอะพอกินได้เด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ใช้เวลาย่างมาสักพักหนึ่งเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มสุกไปในบางส่วนแล้วเนาะพี่น้อง มันแห้มแห้งๆก็ มันก็สุก อย่างนี้นะ แห้มหมดแล้วเนาะ โอเคพี่น้องถ้าเบิ่งตอนเราฝักเนาะ ตอนนี้เราก็ย่างกระปอมสุกเป็นทีเรียบร้อยเนาะพี่น้องก็ประมาณนี้แห้งโคเบิดเนาะ เดี๋ยวจะมาฝักก่อนมาเนี่ย มาซับนะพี่น้องภาษาลาวว่าฝักฝักเนาะ มาสับสับสับกัน สับมะม่วงก่อน
กินได้ทำไม
กินนะ
คือปอแท้มันทำไม ทำไมนะฮะ
ปอมไม่พอใช้ก็พอใช้กินข้าวกับกระป๋อมมานี่ มองน้อยอะไรพี่น้องเอ้ย ในมันออก <laughs> ไปแล้วถอดจุ่มพอใจ ลมมันก็อยากเย็นๆเลยเนาะ ยามแรงๆค่ะ
เอาลูกนี่
อย่ามาอย่ามา
นั่งนี่อะไร
อย่ามาลูกอย่ามาไว้จะในลมเสมีดนะไว้
เอาไหมเนี่ย
เออทูจ้าจะหน่อยอย่ามาทูจ้าไว้
เอาไหมเนี่ย เออ
กินข้าวน้ำพอไว้ เห็นบอกพี่น้องตื่นน้อยๆเนี่ยมาโซ่ละ เหนียงเนาะ ตอนนี้มาสับกระป๋องเนาะ มากวนนะจ้าหนูน้อยหมองแดง อากาศมันเปลี่ยนค่อยเจ็บคอเลยเนาะ จำมือจำเป็นไม่ใช่เป็นหวัด ตะเวนหอนตะเวนตัวแรงมันลมบอยบอยเย็นจ่อย ซื้อ ไปตลาดซื้อปลานิลมาเรียมเนื้อย่างให้แดดเดียวคน
มามามา
น้อยลูกบ่บ่บ่
มามามา
มันจะมี
เออกิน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 ตรงนั้น มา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 
เนื้อหมูยังไม่ต่างแห่งกินไม่ดีได้โอ้กะด้านดอกน้ำอ่ะ กินเขาเนี่ย พี่เจไปกินเขามันได้พี่เจ เขาดีพี่เจ
กินตอนนี้ป่ะ โอ้กินขนมกินเปล่า
ไปเอาขนมมาไว้ทำไมนะหรือศพนั่นแหละ
ขนมยังไง หวาน
หวาน ไม่ครบรสที่รส ของหมัก
โอ้ย
บีเนี่ย
นี่นี่นะมาไปเอาไปถือไว้
ผักกระโดนผักติ๋วกับไปเก็บผ่านเอาไปอยู่ไปเก็บ
นี่ดูไอ้
ไม่ผ่านเพื่อนนี่ผักกระโดน กินไปก่อน
โดนมาบอกว่าเด็ก
โอ้ยกินไปก่อนกับแดงหมดละ
อ่ะเก็บนะ
เก็บไปเนื้อรส ผักติ๋วหา ยังงามอยู่เนาะ ลืมเข้ามาที่ฉันไปเก็บ ยังเงินฉันไปโป๊ะ มันต้มเกลือมาแขวนเลย เครื่องแข็งเต็มยุ มีขันพออยู่แล้วก็ได้เห็ดขันนี่พออยู่แล้วก็ได้เห็ด บ่อยู่ไทย อยู่ทั้ง บางคนผักแบบบางเกิดผักกับมาตำที่ได้เนาะแต่ว่านี่ไม่ตำตัวนี้พอ ไม่ใช่น้ำยูกิดิ เอาบนลายก็ได้อิ่มเนาะ ประมาณนี้แหละตัวลายเติบอยู่ได้บ่ลายลายเติบอยู่เวลาคุกเครื่องยังจะลายเติบอยู่เนาะ ตอนนี้เขาก็สิมาลงมือก้อยกันเลยเนาะพี่น้อง เผ็ด เป็นนัวเป็นนัวมันใหญ่ ตำให้มันละเอียด น้ำปลาด้วยพี่น้องเมื่อกี้นี่ ปลาแดก คันบ่มีหมากอันนั้นก็ใส่บักนาวก็ได้เนาะข้าวครัว อันนี้ก็จะเป็นผักหอมกับ
อย่า กินยังไงนะให้ไหม
หมักม่วง
นะ ให้ไหม
แต่ว่าสิสมเนาะม่วงน้อยสองหน่วย มายังลูกมายัง กินยังนะเออขนมไปไปไป ไปก่อนไปแป๊บหนึ่งไป
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาพี่เด้อเด้อ
หมกเพชรได้นี่ ไปไป หมกเพชรหมกเพชร โอ้ยเป็นนัวอย่าแจ๊ะ
ก่อน เงียบนะ เด้อมาเด้อไปนะนั่งเลยที่ เด้อ
น้องบางคนผลการใส่อันพริกดิบ หั่นหั่นลงไปเนาะแต่ว่าเฮามันเผ็ดเราบ่บ่อยากใส่ไปได้ เดี๋ยวมาชิมเบิ่งรสชาติก่อน มื้อนี้ก็มีอาหารอยู่สองสามอย่าง เอามันเลือกอืม ให้ปลาแดกหน่อยหนึ่ง ส้มๆ น้อยหนึ่ง สองหมากน้อยๆก็ ชมย้อนอยู่เด้อ บ่ได้กินให้เบิ่งเด้อพี่น้องเฮ็ดให้เบิ่งซื่อ อืม พอแล้วเนาะ
ให้นั่งอะไรให้ ให้ เด้อดิ้งเด้อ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 
โอเค พี่น้องเมนูก้อยกะปอมเฮาก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกดสั่นกระดิ่งให้เด้อพี่น้องเพื่อจะพลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเฮาผู้พ่อคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สบายดีสวัสดีไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบายเด้อ